31 ปีครับสูง 177 เซนติเมตร
โชว์ฟอร์มได้เยี่ยมมากนะฮะคนนี้คือเทียโก
ในทีมงานของภูเก็ตไฟท์คลับ
ดอส ซานโตส
กำลังห้าวกำลังเปรี้ยวเลยครับน้องโอสอยิ่งเจริญการช่างครับ
So this is
จากจังหวัดพะเยา
สอยิ่งเจริญการช่าง
18 ปีครับ172
วัยต่างกันพอสมควรนะครับ18 กับ 31 ครับ โอ้โหอย่างขยักจริงๆครับทางด้านของเตียโก้ ในขณะที่น้องโอนี่ก็ประเภทลำหนักอยู่แล้วครับ
ไม่น่าจะใช่ปัญหาของนักมวยลำหักลำโค่นแรงๆแบบน้องโอนะครับสถานการณ์แบบนี้
จิ้มหมัดขวายาวๆครับเตียโก้ แหม่หมัด 1-2 อ้าวแม่โดนแล้วซึมหรือเปล่าครับเตียโก้ ไปยืนรับอย่างนี้แม่มีสิทธิ์ร่วงเลยครับ
เตียโก้ เจอเคาะเจอวางเจอเคาะเจอวางเข้าไป
มาแล้วครับหมัดซ้ายกระแทกตามด้วยแข้งขวา โอ้โห
ลุยเลยครับทางด้านของเตียโก้ มาอยู่วงนอกนี่เข้าไม่ถึงนะครับต้องลุยแหลกแบบนี้ครับ
เดินเร็วขึ้นเลยครับทางด้านของเตียโก้ครับแต่ว่า แม่ยังทำอะไรได้ไม่ถนัดครับ ขยับเข้ามาถีบซ้ายนำ โอ้โห เริ่มจะมีเข่าบ้างนะครับเตียโก้
ครับ ยังคาดเดายากครับ
แข้งขวา
เราหรือเขาจะโดนน็อกครับแม่ อ้าวเริ่มมาแล้วครับก็อย่างว่าครับต้องใช้กรรมการตัวใหญ่ๆครับพลังงานเยอะครับ
อ้าวเจอเข่าครับลูกนี้โอ้ย
อ้าว
โอกเลยครับอย่างนี้ คายฟันยางครับ โอ้เรียบร้อยครับเจอเข่าจักเดียวครับโอ้โหหลงต่อยหน้าตั้งนานครับ
แม่ขยับหลอกนะครับ เปลี่ยนเสิร์ฟทีเดียวได้ผลเลยครับ
โอ้โหนี่ครับเข่าซ้ายครับ ร่วงเลยครับ น่าจะจังหวะที่ ผ่อนหายใจออกมาพอดีเลยครับ เข่าเต็มชายโครงครับลูกนี้ จี๊ดถึงหัวใจเลยครับ แม่แรงครับ ของคู่นี้เป็นของน้องโอสอยิ่งเจริญการช่างครับ เสียบเข่าน็อกเตียโก้ดอสซันโตสไปได้ในยกที่2